จะให้ยากกว่านี้อีกสักหน่อยไหมมามาดูอีกตัวหนึ่ง ยากกว่านี้อีก มาดูครับ ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงนครนายกครับอยู่กับกอไผ่ด่างกาญจนาหรือบางท่านเรียกด่างทองผาภูมิอันเดียวกัน ตัวนี้จะ ใบจะค่อนข้างโตครับนี่มาดูนะใบค่อนข้างโต ใบค่อนข้างใหญ่คำว่าโตใหญ่อันเดียวกันแหละ ข้างๆใหญ่ข้างๆโตดูดิครับนี่อันนี้มาจากลูก ลูกที่เป็นฝอยๆมาอ่ะลองไล่ดูตรงนี้ครับ มาปลูกไว้เล็กๆเองครับแล้วก็เนี่ยเนี่ยเหมาะแล้วครับเดี๋ยวจะขยายมาได้มาได้อีกแล้วนะก็แบ่งกอไป วิธีการตัวนี้นะหลายคนก็ก็จะขยายพันธุ์นะตัวนี้ต้องแบ่งกอหลายคนก็ยังตอนไม่ค่อยออกลุงเองก็ตอนไม่ออกเหมือนกันแบ่งแบ่งกอหมายความว่าก็เหมือนขุดเง่าแหละ นะตัวนี้นะแล้วนี่ นี่ลองไล่ดูนะตอนนี้เป็นแม่พันธุ์หนึ่งสอง สามนี่ ตัวนี้ลำโคนเขาจะใหญ่ๆหน่อย นี่ก็ใช่ นะครับ นะนี่นี่ นู่น นะครับ มันจะมีอีกโคลนหนึ่งหรือว่าอีกแบบหนึ่งนะครับออกเขียว ออกเขียวมากเลยครับอ่าเขาเรียกบะจ่างด่างโอ้โหยากมากที่จะแบ่งกันแต่ลุงก็พยายามเรียนรู้จากคนเขาบอกว่าไอ้ตัวนั้นจะมีสีเขียวมากกว่าใครที่ให้ข้อมูลรู้ไหมก็ต้องให้เครดิตมิสเตอร์เคเพราะเขามีทั้งสองตัวเราก็มีแต่เรายังแยกไม่ค่อยออกพอเขาบอกเออจริงเราค่อยๆมาไล่ดูอันนี้จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นตัวของด่างกาญจนาหรือว่าด่างทองผาภูมินะครับตัวนี้เป็นด่างสีขาวเห็นเขาว่ามันมีด่างสีทองด้วยลุงเคยมีแต่ว่าแม่ลูกน้องยกกอตายซะเลยโอ้เสียดายแต่ไม่เป็นไรเอาด่างขาวนี่แหละนี่นะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอยู่นี่ นี่นี่มาไล่ดูครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดกอที่ลุงมีอยู่นะนี่ตรงนี้เฉพาะเป็นแม่พันธุ์ก่อนนะแปดกอครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะดูนี่จ้ะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ไม่ใช่นะเห็นไหมครับมันคนละแบบกันอันนี้คือเดี๋ยวจะให้รู้จักอีกทีหนึ่งครับนี่ให้รู้จักตัวนี้ก่อนที่แปลงแม่พันธุ์เราก็อันนี้ก็กำลังเร่งจำนวนมันอยู่นะครับพอบำรุงดีๆแล้วก็จะมีหน่อเห็นไหมครับ อันนี้ก็ยากเวลาเราจะขยายพันธุ์บางทีนะมีอยู่สามกอจะขยายให้ได้หกกอขยายจากสามกลายเป็นเหลือสามงงไหมก็คือมันตายพูดง่ายขยายไปแบ่งแล้วก็ตายอย่างเงี้ยลุ้นอยู่เรื่อยนี่เห็นไหมนี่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 อันนี้ให้ดู อ้าว เห็นไหมครับเนี่ยแม่มันตาย ก็ก็ต้องค่อยๆ แก่เกินเนี้ยไม่ค่อยรอด ทีนี้เวลาเราจะแยกกันเนี่ย นะครับว่าพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนมันแยกกันยังไงนะครับเนี่ยมันมีสองตัวนะบะจ่างด่าง บะจ่างด่างกับอ่าด่างทองพระภูมิ หรือว่า ต่างกันนิดเดียวลุงก็พยายามสังเกตมันไอตัวเนี้ย มันจะเป็นฝอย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 ลำต้นนี่นะ แล้วเขียวจะเยอะกว่าแล้วทน ทนหมายความว่าเวลาโดนแดดเปรี้ยงๆนี่นะเขียวมันเยอะนี่แหละมันถึงทนแต่ไอตัวเนี้ยเวลามันโดนแดดจัดๆนะบางทีมันเป็นเขาเรียกใบสนิมอันนี้นะครับตัวนี้จะมีข้อเสีย มันก็เป็นลักษณะประจำพันธุ์นะเวลาแดดจัดๆมันชอบจะเป็นใบสนิมใบไหม้อ่ะนี่เห็นไหมครับ แต่มันก็ทนได้นะแต่มันใกล้กันเลยนี่เห็นไหมครับ
ก็มีใบไหม้บ้าง
ใบต้นเล็ก นะครับต้นเล็กและอันนี้ต้นใหญ่แล้ว ชัดเจนไหมเนี่ยเอานะครับอันนี้ก็คืออันนี้ด่างกาญจนาหรือว่า หรือว่าอะไรหรือว่าด่างทองผาภูมิแต่อันนี้คือบ๊ะจ่างด่าง ใบมันจะเขียวกว่านะครับแต่คำว่าบ๊ะจ่างไงเดี๋ยวใบมันก็จะใหญ่นะ เนี่ยมันก็เริ่มเริ่มใบใหญ่แล้วแต่เขียวมันจะเขียวกว่าแล้วก็ลำมันจะเล็ก อันนี้ลุงก็พยายามเรียนรู้ไปจากคนที่เขามีอยู่เดิมนะเขาก็ให้เครดิตเขาก็สอนเรามาอะไรอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะดูนะโอเคนะทีนี้ จะให้ยากกว่านี้อีกสักหน่อยไหมมามาดูอีกตัวหนึ่ง ยากกว่านี้อีก มาดูครับ นี่ครับ อันนี้แนะด่าง ไผ่แนะด่าง โอ้โหโคตรเลยเหมือนกันเดะเลย แต่ว่าอันนี้จะค่อนข้างเลื้อย นะครับ ค่อนข้างเลื้อยกิ่งเนี่ยเลื้อยเลื้อยกิ่งนี่ไม่ค่อยตั้งตรงเลื้อยไปเลื้อยมานี่ เห็นไหมครับนี่แนะด่างอันนี้ก็ให้เครดิตกับ คุณมะนาวเราได้มาจากทางโน้นนะครับ นี่ดูดิเหมือนกันทุกอย่างแต่อันนี้เลื้อยอันนี้ไม่ชัดใช่ไหมมามาดูก่อน มา คุณย้ายมา จะแนะด่าง แนะด่างเลื้อยเลื้อย โทษนี้ยังไม่ได้ให้น้ำ ครับอันนี้คือคล้ายกันทั้งสองตัวเลยแต่อันนี้จะข้อที่เราสังเกตง่ายคือเลื้อยครับ จะกิ่งจะเอ็นปูนไปเรื่อยๆ เห็นไหมโอ้โห นี่นี่พูดไปถึงสามตัวนะ อย่างงงนะคล้ายกันเนี่ยมีสามตัวคือ ด่างกาญจนาหรือว่าด่างทองพระภูมิ สองชื่อเนี่ยคือตัวเดียวกันตัวที่สองเขาเรียกมะจ่างด่าง ตัวที่สาม แนะด่าง ลุงจะเติมคำว่าแนะด่างกิ่งเลื้อย หรือว่าแนะด่างเลื้อย นะเพราะมันเลื้อยดูดิครับนี่ นะเห็นไหมครับสามตัวยากมากที่จะแยกชัดเจนนี่นะแต่ตัวนี้ก็ลำก็ไม่ค่อยโตมากแต่ว่ามันชอบเลื้อยถามว่าดีไหมก็ดีก็เก็บไว้อีกตัวนึงอ้าวลุงกลมให้รู้จักนะครับไผ่ด่างๆที่ว่าใกล้เคียงกันแต่ยังมีอีกนะที่บ้านลุงยังมีอีกแต่ว่าเอาแค่สามตัวนี้ก่อนที่มันคล้ายกันมากคล้ายกันมากอ่าครับขอบพระคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ